ทองม้วนขมิ้น สร้างรายได้เกษตรกรสตูล ยกระดับเมืองสมุนไพรสู่อุตสาหกรรมอนาคต ขมิ้นชัน สมุนไพรคู่ครัวไทยที่หลายคนรู้จักกันดีในเรื่องของสรรพคุณทางยา และการปรุงอาหาร วันนี้กำลังถูกต่อยอดสร้างอาชีพแก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะการแปรรูปเป็นทองม้วนขมิ้น ขนมพื้นบ้านรสชาติแปลกใหม่ กลิ่นหอมเฉพาะ ที่ขายเพียงถุงละ ยี่สิบห้า บาท แต่กลับเพิ่มมูลค่าและรายได้ให้ผู้ผลิตหลายเท่าตัว นางสาวนอรไวนี สกุลา อายุ ห้าสิบสอง ปี เกษตรกรบ้านย่านซื่อ อำเภอควนโดน ผู้คิดค้นทองม้วนขมิ้น เปิดเผยว่า เดิมครอบครัวปลูกขมิ้นเพียงเพื่อขายสด ให้โรงพยาบาลและมหาวิทยาลัย แต่ต่อมาได้ทดลองนำมาผสมแป้งสูตรทองม้วน จนได้รสชาติที่ลงตัว ทองม้วนขมิ้นจึงกลายเป็นสินค้าใหม่ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ลูกค้าชื่นชอบทั้งกลิ่นหอม และคุณค่าทางสมุนไพร เธอบอกว่าการขายทองม้วนขมิ้นหนึ่งถุง สร้างกำไรได้มากกว่าการขายผลสดหลายเท่าตัว นอกจากการทำขนมก็ยังมีการนำขมิ้นไปต่อยอดเป็นเมนูอื่นๆ เช่น ไก่ชุบแป้งทอดขมิ้น น้ำยาสมุนไพร รวมถึงการใช้สีจากขมิ้นย้อมผ้า ทำกระเป๋า หมวก และผ้าพันคอภายใต้แบรนด์ Eco Print ซึ่งช่วยเปิดตลาดใหม่ในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์
คุณผู้ชมคะสีจากหมวกใบนี้นะคะทำจากขมิ้นชันนะคะ ซึ่งทางกลุ่มเขาน้อยค่ะก็ได้มีการ
สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็น การ ติดตามการ
ผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมานะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อซื้อได้นะคะที่กลุ่มเขาน้อยตั้งอยู่ใน
กิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็เป็นการ มอบเครื่อง นะครับสไลด์ขมิ้นนะครับซึ่ง
ตำบลย่านซื่อของอำเภอควนโดนค่ะ ลองดูค่ะ
โครงการความร่วมมือไทยเยอรมันนะครับซึ่งก็ได้สนับสนุนเครื่องตัวนี้มานะครับซึ่ง
ด้านนายครองศักดิ์ สงรักษา รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่า รัฐบาลได้ร่วมมือกับโครงการความร่วมมือไทยเยอรมัน ผลักดันการปลูกขมิ้นชันคุณภาพในกระสอบพลาสติกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากเพียง สิบสาม ครัวเรือน ปัจจุบันเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน ครอบคลุม ห้า อำเภอของจังหวัดสตูล รวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย กระสอบ และขยายผลไปยังจังหวัดใกล้เคียงโดยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์และต่างประเทศถือเป็นผู้รับซื้อหลัก
วันนี้ตลาดสมุนไพรยังมีโอกาสมากครับ ยังมีช่องว่างให้เราเข้าไปเติมเต็มได้อยู่ เพราะว่า เทรนด์ของการรักสุขภาพเนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร การ ทำอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหรือแม้กระทั่งเรื่องของวิทยาการของทางด้านการแพทย์ทางเลือกนะครับ วันนี้เราทราบว่ากระทรวงสาธารณสุขเองหรือมหาลัยต่างๆก็มีการผลิตบัณฑิต มีการผลิตนักศึกษาที่จบมาในด้านการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขมีเรื่องของการบริการแพทย์ทางเลือกซึ่งเป็นแพทย์แผนไทย เพราะงั้นเนี่ยเรื่อง